สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้ผักบุ้งมานะคะ เราจะมาผัดน้ำมันหอยจ้า ตอนนี้ก็ได้ผัดน้ำมันหอยแล้วนะจ๊ะ ได้เวลา เอาลงถ้วยละ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยนะจ๊ะ นี่ อร่อย อร่อย อืม อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ ลองชิมก่อน อืม แซ่บมาก โอเคนะคะ พอดีผักบุ้งซื้อมาจากวัดจ้า เขามาขายที่วัด สองกำห้า อร่อยมาก อืม ยังเอาไม่หมดจ้ะ